เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆราคาถูกๆนะผู้ชมเลือกซื้อเล็กอยู่นะครับบ้านพร้อมสวนครับ กับตัวบ้านใหม่ๆหนึ่งหลัง ราคาไม่แพงไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ตัวบ้านเพิ่งสร้างได้ไม่นานครับสร้างมาสี่ปีครับสภาพดีสวยใหม่เลยทีเดียว มีสองห้องนอนครับสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัวหนึ่งโรงจอดรถ โรงจอดรถจอดได้สี่คันเลยครับ แล้วในสวนก็กว้างขวางมากๆ ตัดหญ้าไว้เตียนเลยร่มรื่นวางระบบน้ำต่างๆไว้เรียบร้อย พร้อมเก็บผลผลิตได้นะครับเป็นทุเรียนครับทุเรียน อายุ สี่ปีครึ่งถึงเจ็ดปีประมาณสองร้อยยี่สิบต้นนะครับเก็บผลผลิตได้แล้วครับทุเรียนใหม่เก็บผลผลิตได้อีกยาวหลายสิบปีแล้วก็มีชะนียี่สิบปีสองต้นมีเงาะสิบต้นมังคุดสามสิบปียี่สิบห้าต้น พร้อมอยู่พร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยมีสระน้ำขนาดใหญ่ให้หนึ่งสระน้ำไม่แห้งนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าสิบห้าแอมป์นะครับไม่ต้องกลัวกันดารไม่ต้องกลัวขาดแคลนครับ ไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาท สวยๆบรรยากาศก็ดีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่อำเภอท่าใหม่ครับจังหวัดจันทบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยจะนัดดูที่ดูบ้านติดต่อโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย พื้นที่ทั้งหมดสิบไร่นะครับสิบไร่ สวนทุเรียนครับไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทราคานี้ หาไม่ได้เลยครับสวนทุเรียนไร่ละต่ำกว่าล้านนี่หาไม่ได้แล้วแล้วก็มีบ้านแถมมาอีกหนึ่งหลัง คุ้มๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ